พี่รอด
เจอดีเมตรเราเจอดีเมตร
พี่รอด ไอ้ตัวลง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 ดิ
ไปอะ ไปละ
ขออีกหนึ่งขออีกหนึ่ง
ขออีกหนึ่งเร็วๆด่วนเลยแล้วหัวใจเร็ว แล้วพี่แววเสียงตอบกลับจังวะไอ้เฮียในวอลเนี่ย
ล่ำเลย
ทำเลย
หืมสามหนึ่งอ่ะ หืม เยอะว่ะ โอ้ยเฮียไปล็อก กูไปล็อกอีกตัว หืม อืมไม่มา
แคนแพ้อันนี้ร้านโนจูแคนไม่ใช่ร้านโนจูแคน ไม่จุบกันเลยนี่หว่า
อืม เฮ้ยจำปากเลย ทำไง เอาผมบอกให้นะ สืบจ่ายละมันไม่ได้อะไรหรอก อินสตาแกรม วิจอนเอาเรื่องว่ะ วิจอนมาเอาว่ะ วิจอนมันเอาว่ะ
เกิดเกิดเกิด
มาลงมาแล้วปะ อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ทิมอะไร พี่ทิม
เกิดนะเกิดนะเกิดนะเกิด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 
หืม
เยอะหน่อยเยอะหน่อยเยอะหน่อยเยอะ
กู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  ดึงดิดึงดิ เอาดิมาดิมาดิมาดิ
สนับดิสนับดิจอนี่
ให้เวิร์กประเภทนะแบบ มามามา
ให้กูวัดได้ไหมเพื่อนมึงวัดก็ได้
มากูเองมา
มึงวัดก่อนก็ได้
กูขอก่อนเลย ปล่อยบีบมันเลย นี่กูรอรอมีต่อให้นะ เพื่อนกูตาย
ทำไมมันวาร์ปจังวะ
แทน
เดี๋ยวเล่นอะไรกันนะ
จังหวะแทรกจังหวะแทรกแทน
โอ้โหใจร้อนกันจัดเลยเป็นอะไรกันเนี่ย
ก็หัวเปิด
เอางี้เอางี้ ไม้มาแล้วไม้มาแล้วแทนแทนไม้ไม้ได้เบ็ดมาแล้ว
มีดได้ป่ะแพนมีดได้ป่ะ
มึงเล่นกันเลยมึงเล่นกันเลย
พี่มีมาเลย
อุ้ยเฮียตีไม่โดน
เอางี้ก็มันถึงเวลาของกูแล้วถึงเวลาของกูแล้ว
ชุบเพื่อนดิ
ปั๊บปั๊บเปย
ทีมไม่ต้องชุบทีมไปเล่นดิ เขาลี
มาดึงดิ
ไปโดนซับ เอ๊ะ มามาแพนถึงถึงเวลาฮีโร่แล้ว
<laughs>
ฟังนะแพนมันก็ต้องมีจังหวะเทรดกันบ้างเว้ย ของแบบเนี้ย จุดไม้มันต้องลงอ่ะอย่าว่ากันนะ
มึงปล่อย มึงปล่อยเดี๋ยวตั้งแต่แรกก็จบละ
จุดไม้มันต้องลงอ่ะ
ปล่อย
ฝั่งนั้นมันคือการ warm up เว้ย
แต่ถ้าเมื่อกี้เขาไม่ตายมึงโดนกูด่าแน่แหละ
อ่ะ เฮ้ยมันเล็งไว้แล้ว อยู่ในการคำนวณ
ไอ้เฮียร้านหนึ่งมันเสียเยอะจังวะ
โมโกมัมมัม
เออมะกบมัมมัม
โปโป้มัมมัม
มัมมัมอะไรวะยิงเนี่ย
มาก กูดบอยมัมมัม มัมมัมกูดบอย
โดนพี่หลอดดึงระบบยกเซ็ต
คือพี่หลอด
เอ้ย
แล้วมีมี มีกี่คนอ่ะตรงนู้นอ่ะ ไปไปไปร้านไปร้านไปร้านต่อไปร้านต่อ
พี่แบ๊กอะ อยู่ตรงต้นไม้นู่นน่ะ
ร้านไหนผมอาบน้ำเสร็จ
ไปอะ
ไปร้านเอ่ออีโค
มันไป
โรงพยาบาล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 เหลือหนึ่งนาที
ไม่ผมแหลกเว้ย
เดี๋ยวพี่พี่หลอดกลับแบบเอาหมดอ่ะ
กูแหลกไหวเฮียตรงเนี้ย แหลกจัดเลยกูวิ่งอยู่แปดสิบเองอะ
เสียหายหลายแสนจัดอะพี่ผมบอกเลย ทีนี้ก็แปดพันละ ไอคิริโตะอ่ะ
เรามาดิ
โรงพยาบาลทันไหมเนี่ย
ไอ้ต้องกินอะไรอ่ะ
กิน
โปโป้มัมมัม
โรงพยาบาลอ่ะ
โอ้ยไอ้มาหวานไป
เท่าไหร่นะ
มันร้องแบบว่าเหมือนร้องแบบนับโปมาหม่ำให้ต้องกินอ่ะ
นับโป้มัม
กูนอนแทบหลับอ่ะไอ้เหี้ย
เออ